วันนี้จะมาตีแท่งเทียนนะครับ อันนี้ ตัดกราฟเรียบร้อยแล้ว เราจะหาคู่ต่อสู้ฝั่งซ้ายก่อนโดยที่มันจะได้สูงสุดตรงนี้ อันนี้ราคาที่ไล่ลงมา ไฮนี้ แล้วก็อันนี้เป็นขาลงครับ อันนี้แท่งถัดไปเป็นสามารถ confirm ได้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ความส่วนรวมเขียวนะครับ อะ แล้วทีนี้อะแท่งถัดมาแท่งนี้ ราคาแท่งนี้ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นแท่งแรงขายเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก่อนที่ราคาจะหมดมันมีแรงซื้อซื้อกลับขึ้นไป แล้วมันก็เลย เป็นแท่งโดจิเราไปไส้ยาวนะครับผมเพราะฉะนั้น เราจะมาดูตรงนี้ว่าอันนี้เป็นสีครับตรงเนี้ยแท่งไหนที่สามารถชนะมาได้ก็คือแท่งนี้แท่ง confirm ก็คือแท่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแท่งนี้ ตรงนี้อ่า ไม่ใช่ อ่า แท่ง confirm อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วทีนี้ต่อเลยตรงนี้ก็คือระนับเป็นโซนเดียวกันนะครับผม อะต่อมาจากแท่ง ต่อมาจากแท่งนี้ก็เป็น แท่งแดงแท่งนี้ แดงแท่งนี้อีกแท่งหนึ่งสามารถชนะแบบปิดมาได้ อันนี้ก็จะเป็นรวมแดง แล้วพอมาถึงตรงปัจจุบัน อันนี้พอราคาที่ขายลงมาครับมันมีแท่งแรงซื้อซื้อตรงนี้กลับขึ้นไป ตรงนี้จะเราจะให้เป็นตัวเพราะว่า ราคาที่จบที่มันจริงแต่ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ ไม่สามารถทำแบบนี้ได้ ก็เลยให้เป็นตัวแล้วข้างบนตรงนี้ก็เป็นตัว ก็คือตัวกับตัวจะเป็นตัวตลอดไปนะครับ โอเคแล้วรันกราฟ อะ แท่งถัดมาจะสังเกตได้ว่ามันสามารถ ชนะขึ้นไปได้นี่มันชนะสองสองอันนี้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราก็จะให้เป็นรวมแต่จะเป็นรวมเทาก่อนเพราะยังไม่มีแท่ง confirm ตั้งมา ตรงนี้ลืม นะคือแท่งนี้อันนี้เป็น อันนี้ออกไปก่อน อะ ทำจบอย่าง จบแล้ว อะแท่งนี้นะครับผมแท่ง ก็คือ สองแท่งนี้เรานับรวมกันเพราะว่ามันสูตรอันนี้แท่งนี้มันสูตรติดนะครับผมเรานับรวมกันแล้วทีนี้แท่งเนี้ยมันสามารถขึ้นไปทำผลงานได้แท่งนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นรวมเขียว แล้วก็ ถ้าเกิดเป็นตัวบีแบบนี้เราจะมาใช้ปลายไส้ตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามันก็คือแท่งเดียวกันปลายไส้ก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้ อะรอดูแท่งนี้ confirm อะ อันนี้เราก็จะให้เพราะเขาทำผลงานได้เราก็จะให้เป็นรวมเทาก่อน จนกว่าแท่งจะ confirm อะอีกแท่งยังไม่ confirm ก็ต้องดูเดี๋ยวลองรันชาร์ตดู อันนี้ก็เป็น นี่เป็น อ๋ออันนี้คือแท่งเดียวกันอันนี้ก็คือ อันนี้ก็จะต้องเป็นเปลี่ยนเป็นรวมเขียว เพราะว่าแท่งนี้มัน confirm แล้วอะมาดูต่อแท่งนี้ ตรงนี้ก็ทำอะไรไปได้แล้วก็ลบ แท่งนี้มันไม่ได้ทำผลงานกับข้างบน อะใช่ไม่ได้ทำ ไม่ทำอันนี้ก็จะเป็น ตัว เอ๊ะใช่ไหม อันนี้ confirm อันนี้อ่าอันนี้ชนะได้ ก็ต้องเป็นรวมเทาก่อน อะแล้วก็มาตรงแท่งนี้ชชนะ confirm ได้เพราะชนะฝั่งนี้ด้วย แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น รวมเขียว ก็มีการเปลี่ยนแต่ว่าลองดูอีกสักแท่ง อีกแท่งก็จบเหมือนกัน แต่ว่า ตูดเรียบเหมือนกัน ก็เราจะนับตรงแท่ง มานับตรงแท่งนี้ เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นช่วงเดียวกัน รอดูแท่งนี้ confirm นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันสามารถชนะได้ เราจะให้เป็นรวมเท่ากัน อันนี้มัน รู้ลงมา อืม